สวัสดีคร
โอ้สวัสัดีค่
บ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมนายกนกพลเต็มรัตน์นะครับอายุห้าสิบหกปีครับ มาจากเชียงใหม่ครับผม
โทษนะคะรบกวนถามเกี่ยวกับเรื่องขาได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตอนเป็นอาสาสมัครทหารพรานตอนนั้นออกไปลาดตระเวนก็เลยเหยียบกับระเบิดครับ ก็ ยกขาขึ้นมาดู ก็เห็นขาตาตุ่ม ข้างซ้ายก็ห้อยเห็นเลือดแต่ว่าไม่มีความรู้สึกเจ็บเพราะมันยังชาอยู่ก็เลยดึงเข็มขัดขึ้นมา แล้วก็รัดไว้ที่บาดแผลครับ ใช้เวลารักษาแผลอยู่ประมาณหนึ่งปี ครับกว่าแผลจะหาย และเพื่อนคนข้างบ้านก็เห็นว่าเราอยู่บ้านเขาเกิดความสงสารว่าอยู่วันๆอยู่แต่บ้านก็เลยพาไป ดูเขาซ้อมตะกร้อฮะ โดยให้เราขึ้นไปนั่งนับเป็นกรรมการยกขึ้นมานั่งบนเก้าอี้เลยนั่งตั้งแต่ห้าโมงจนถึงสี่ทุ่มเราจะกลับก็ไม่ได้กลับลงมาก็ไม่ได้ ก็เลยเกิดคิดแรงบันดาลใจว่า เราต้องหัดให้เป็นและเราต้องมาเล่นกับทีมพวกนี้และต้องมาล้มทีมพวกนี้ให้ได้ เลยอันนี้คือจุดหันเหที่หันมาเล่นกีฬาเซปักตะกร้อครับ ผมก็เลยมุ่งมั่นไปทำขาเทียมที่มูลนิธิขาเทียมที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ตอนที่เริ่มต้นฝึกใหม่ๆก็ใช้วิธีนะฮะวิ่ง ขยับซ้ายขยับขวาวิ่งไปหน้าวิ่งถอยหลังแล้วก็วิ่งออกข้าง แล้วก็หัดฝึกเล่นพื้นครับแล้วก็เดาะซ้ายเดาะขวาครับ ปัจจุบันนี้ก็การเล่นตะกร้อก็ ไปถึงขั้นแนวหน้าของจังหวัดเชียงใหม่หรือมาแนวหน้าของระดับประเทศนะฮะซึ่งก็ได้ไปแข่งขันหรือได้โชว์งานตามงานใหญ่ๆซึ่งมีงานคิงคัพควีนคัพก็สามารถลงไปเล่นให้ต่างชาติเขาได้ดู ให้ได้รู้ว่าคนไทยถึงแม้จะร่างกายจะพิการแต่หัวใจสามารถเล่นได้ดีเหมือนคนปกติทั่วไปจากวันนั้นจนถึงวันนี้เกือบยี่สิบปีผมก็ทำสิ่งนี้ได้ครับผม
แล้วตอนที่ปึ้มไปเนี่ยพอเสียขาไปตัวเองนึกอะไรเป็นอย่างแรกฮะ
ไม่คิดไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเรามองว่าขาแข้งข้างเดียวคนอื่นที่เขาพิการมากกว่าเราตาบอดเขายังอยู่ได้เราทำไมจะอยู่ไม่ได้ครับ ครับผม
เคยมีแบบว่าเราแบบ เป็นตัวหลุมไหม
ที่แรกไปร่วมกับทีมกับเพื่อนทีมงานนี้ไม่ค่อยมีใครอยากเล่นด้วยเพราะว่าไอ้ตัวนี้ตัวภาระแน่ไม่ใช่ภาระนะภาระนะ
ครับ อืม
เราต้องตั้งทีมเราเองฮะถึง
อ๋อ
ถึงจะมีคนมาร่วมกับเราครับ
แล้วเราไปดึงทีมคนเหล่านี้ให้มาร่วมกับเราได้ยังไงอะคะ
ก็ส่วนมากก็ได้เบอร์เบอร์ที่ไม่ค่อยเก่งลังๆสุดท้ายแต่คนดีๆก็ออกไปหมดแล้ว
อ๋อ แล้วจากทีมที่เป็นเรียกว่าทางเลือกสุดท้ายเนี่ยพัฒนาเติบโตไปได้ไปได้ไกลแค่ไหนคะ
ก็ล่าสุดก็ที่น่านนะกีฬาอาวุโสครั้งที่หนึ่งผมก็ได้แชมป์ครับผม
อืม
นี่คือแข่งกับคนปกติทั่วไปนะครับ
เหรอคะโอ้โห
แข่งกับคนพิการนู้ผมก็ได้มาห้าเหรียญทองห้าปีครับ
โอ้โห
โอ้โห ครับ
พี่เสือดำคะชีวิตของพี่หลังจากที่ได้มาเล่นตะกร้อเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเป็นแบบไหนบ้างคะ
ตั้งแต่เรามีขาเดียวเนี่ยคนก็รู้จักกันทั่วประเทศนะผมก็เลยคิดว่าถ้าแบบนี้รู้แบบนี้ตอนนวดน่าจะด้วนตั้งนานแล้วนะคิดว่า <laughs> อ่ะก็เราก็ถือว่าเราเอาจุดด้อยในตัวเองนะจุดพิการเอามาทำให้เป็นจุดเด่นแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วไปได้ฮะก็ถือว่าขาด้วนนี้มันก็ดีนะฮะถ้าเรารู้จักเอามาทำให้มันดีขึ้นฮะครับผม
อืม
ครับ
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดครับ
ครับผมครับ
ฝีมือขนาดนี้มีลูกศิษย์ลูกหาบ้างไหมคะ
ก็ ตอนนี้ผมได้ทำโครงการเดินสายนะฮะคือเดินสายสร้างแรงบันดาลใจนะฮะสอนตะกร้อเด็กแล้วก็นำอุปกรณ์ไปให้เด็ก แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจตรงที่ว่าหนึ่งให้เด็กได้รู้ว่ากีฬาทุกชนิดไม่ได้อยู่ที่ร่างกายอยู่ที่จิตใจถ้าเรามีความตั้งใจเรามีความมุ่งมั่นนะครับเด็กทุกคนต้องทำได้ครับและอีกอย่างก็คือผมใช้ขาเทียมทางมูลนิธิอยู่ผมก็อยากจะทดแทนบุญคุณทางมูลนิธิ สมเด็จย่า นะครับ ซึ่งผมคิดว่าถ้าผมเดินสายรณรงค์เกี่ยวกับอลูมิเนียม ผมจะรับอลูมิเนียมตามโรงเรียนแล้วก็รวบรวมนะครับส่งให้ทางทางมูลนิธิครับเพื่อจะได้เป็นให้ทำขาเทียมให้กับคนที่พิการต่อไปครับ
ผมเชื่อว่าเวลาพี่ไปไหนพี่ไปทำแบบนี้ทุกคนจะมีแรงบันดาลใจมากเลยนะครับ
ครับผม
ทำต่อไปครับ อ่ะ
วันนี้มาโชว์ความสามารถด้านตะกร้อแน่นอน
ครับผม
ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ความฝันที่อยากได้ก็คืออุปกรณ์นะฮะเป็นตะกร้อนะครับเป็นตะกร้ออุปกรณ์กีฬาหรือว่าเสื้อสำหรับไว้แจกให้พวกกับเด็กๆนะฮะเพราะว่าเด็กๆที่ที่ผมไปตามชนบทส่วนมากขาดอุปกรณ์แล้วก็เสื้อครับผม
ครับ
โอ้
เยี่ยมพวกเราให้ผ่านเลยดีไหมครับผม โอ้โหอยากให้ผ่านจังเลยอ่ะฟังแล้วดูมีแรงบันดาลใจจังเลย
อยากให้เลยแต่อยากดูฝีมือ จริงแต่อยากดูฝีมือตะกร้อของพี่เสือดำแล้ว
จ้า
ได้ได้ครับผมครับ
ค่ะ พร้อมนะคะ
ครับผม
เชิญค่ะ
ครับ
พี่เสือดำสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เสือดำยังไม่หกสิบนะครับแต่อย่างที่เราเคยบอกแล้วว่าเรายืดหยุ่นนะครับถ้ามีแรงบันดาลใจเต็มขนาดนี้เนี่ยไม่ถึงหกสิบก็มาซูเปอร์หกสิบได้เดี๋ยวเข้าสู่ภารกิจดีกว่า
ครับ ครับผม
ภารกิจซูเปอร์หกสิบจะมีความท้าทายมากขึ้นมันจะยากนิดหน่อยแต่ผมเชื่อว่าไม่เกินแรงของพี่นะครับ
ครับผม ครับครับ ครับผมครับ
ภารกิจแรกที่เราจะท้าทายพี่เสือดำนะครับ
ครับผม
นั่นคือการ เสิร์ฟพลิกเน็ต สิ่งนี้ถ้าเกิดขึ้นในการเสิร์ฟตะกร้อเนี่ยคู่ต่อสู้จะรับยากมาก
ใช่ฮะ
บ่อยครั้งได้แต้มเลยแต่ทุกครั้งที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะเป็นความบังเอิญ
ใช่ฮะ
เสิร์ฟพลิกเน็ตเป็นแบบนี้ครับตะกร้อจะโดนเน็ตแล้วมันไม่ติดครับมันจะต้องหล่นลงไปที่อีกฝั่งหนึ่ง
อื ม
ครับ
เราขอท้าพี่เสือดำครับ สามครั้ง ขอครั้งเดียว
ครับ
และสำคัญมากนะครับของเซปักตะกร้อคือคนโยนให้ต้องรู้ใจกันผมควรจะเป็นคนโยนไหมครับ
ใช่ฮะ ครับผม ไม่ดีครับคิดว่า
ไม่ดีนะครับ จึงควรใช้เพื่อนผู้รู้ใจครับพี่เกรียงครับเชิญเลยครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับพี่เกรียงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พร้อมนะพี่
พร้อมครับ
ประจำที่ครับ
ครับผม
โอกาสสามครั้งนะครับ ลูกแรกนะครับ พร้อม ไปครับ
อือหือ
ลูกแรกสูงเกินไปนะครับ ลูกที่สองครับ
ไม่
พร้อม ไปครับ โอ้โห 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 ลูกที่สองได้เลย
เหมือนชนคานอ่ะ
โอ้
ภารกิจแรกผ่านเรียบร้อยครับโจทย์ต่อไปครับ เสิร์ฟแบบทำลายเป้าหมายครับ
เอาแล้
ทีมงานครับอุปกรณ์ครับ
ว
วันนี้ต้องกวาดหมดโป้งเดียวกวาดหมดเหรอ
ทางคณะกรรมการครับและนี่คือโจทย์การเสิร์ฟเพื่อทำลายล้างเป้าหมายครับเรามีกระป๋องสิบใบ เรียงเป็นพีระมิดครับ พี่เสือดำโอกาสสามครั้งครับต้องเสิร์ฟให้โดนล้มทั้งหมดครับ ง่ายถูกไหมครับ
จะเอาออกทีละลูกก็ได้นะครับ
นี่
ไม่เอาสิ ไม่คุยไม่คุยขนาดนั้นสิ
ที่พูด ทีละลูกพูดถึงว่าตะกร้อมาทีละลูก
อ๋อครับพี่
ฟังไม่จบ
แม่ฟังดู professional มาก พร้อม เตรียมตัวนะครับโอกาสสามครั้งครับ ลูกแรกนะครับ ไปครับ โอ้ยอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ย โอ้โห นี่ไม่ได้คุยอ่ะ
นี่ถ้าเมื่อกี้บอกให้เอาลงทีละกระป๋องเขาก็ทำได้นะ
พี่เสือดำ เอางี้ไหมผมมีโจทย์แถม
ครับ
ถ้าพี่รับคำท้าผมก็มีของแถมมอบให้
ครับผม
สนใจไหมพี่
ผมสนใจตลอดครับ
<laughs> ทีมงานครับขอโจทย์แถมนะครับเชิญครับ ท่านคณะกรรมการครับและนี่คือโจทย์แถมครับ
ครับ
เสิร์ฟเข้าห่วง ห่วงจะแกว่งด้วยครับพี่
ใช่ผมก็ว่า
แน่
นั่นไง
แน่
ผมก็ว่ามันง่ายเกินไปเมื่อกี้
ผมว่ามันไม่ยากเกินความสามารถพี่เสือดำครับ พี่เสือดำครับโอกาสสามครั้งนะครับเสิร์ฟเข้าห่วงนะครับ
ครับ
พร้อมนะครับประจำที่เลยพี่
ครับ
เตรียมตัวนะครับ โอกาสสามครั้ง ห่วงแกว่งครับ ครั้งที่หนึ่งครับ โอกาสครั้งที่สองครับพี่ พร้อม แกว่งแล้วครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้
เมื่อกี้ห่างนะเนี่ยเมื่อกี้ห่างนะ
โอ้โห พี่เสือดำและพี่เกรียงครับ
ครับครับครับ
โอ้โห
โอ้โห สุดยอด สุดยอดนะสุดยอด
โอ้โห
คนขาดีจะทำได้
ขอบคุณพี่เกรียงมากครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดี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 ครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวพี่เกียง
พี่เสือดำครับ โอ้โห ท่านคณะกรรมการครับผมต้องขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งนี่คือ ชายหนุ่มผู้มีขาเพียงข้างเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งเป็นขาเหล็กครับตามฉายาเขาครับเห็นโจทย์ยากๆซูเปอร์หกสิบพี่เสือดำผ่านทุกโจทย์ครับทั้งสามท่าน รู้สึกยังไงครับ
พี่พี่เสือดำเป็นคนที่เต็มเต็มไปด้วยคุณสมบัติของคนที่เป็นคนมีค่าของโลกอะค่ะ
ครับ
มุ่งมั่นพยายามจากคนที่ไม่ได้มีครบเหมือนคนอื่น
ครับ
แล้วสิ่งที่มันพิเศษของพี่คือ มุมมองของพี่อะค่ะคนบางคนอาจจะทดท้อกับชีวิตแล้วก็พร่ำมองแต่จุดที่ตัวเองขาด แต่พี่กลับมองตรงกันข้ามเลยพี่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลย
ครับ
แล้วเหนือไปกว่านั้นคือความกตัญญู พี่ยังนึกถึงคนที่ให้ขา ต่อชีวิตในการเดินทางไปข้างหน้าของพี่ได้
ครับผม
แล้วยังส่งมอบสิ่งดีๆให้กับแผ่นดิน คือคนอย่างพี่เนี่ยนะคือ พี่คือแรงบันดาลใจตัวจริงเพราะพี่ใช้ใจ บันดาลให้ทุกอย่างเกิดขึ้นจริงค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ครับผม ขอบคุณครับ
พี่เสือดำครับพี่เสือดำจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอีกมากมายทั้งคนที่ประสบปัญหาชีวิตทั้งคนที่ปกติดี ทุกครั้งที่เราได้เจอคนที่หัวใจยิ่งใหญ่อย่างพี่เนี่ย ผมจะรู้สึกว่าผมอะ ได้รับกำลังใจจากพี่ พี่บอกว่าเวลาพี่ไปแข่งบางที คนจะมองว่า โจมตีเพราะว่าเราเสียเปรียบ
ครับ
จริงๆอะคนเสียเปรียบอะคือคนอื่น เพราะเขาไม่เคยผ่านอะไรเขาไม่เคยรู้ว่าการไม่มีอะไรการสูญเสียอะไรมันสามารถพลิกกลับมาเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนสุดยอดของความเจ๋งอะพี่
ครับผม
ขอบคุณสำหรับแรงบันดาลใจมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ท่านคณะกรรมการครับความฝันพี่เสือดำก็คืออยากขออุปกรณ์สำหรับตะกร้อครับเพราะว่าเวลาแกเข้าไปในโรงเรียนเนี่ยไปสอนเด็กๆเนี่ยก็จะได้มีโอกาสรับบริจาคอลูมิเนียมจากโรงเรียนต่างๆเพื่อมาต่อยอดทำขาเทียมด้วยเหมือนที่
ทำครับ ให้กับคนพิการที่ด้อยโอกาสครับครับผม
ตัวพี่เสือดำเคยได้รับมาก่อน
ครับผม
ทั้งสามท่านว่าอย่างไรครับ
เราขอเป็นส่วนหนึ่งไปกับพี่ด้วยนะครับ
ครับผม
พวกเราให้ ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เสือดำครับ ความฝันของพี่ความมุ่งหวังของพี่
ครับ
ผมแจ้งเรื่องไปที่ผู้ใหญ่ King Power แล้วครับ
ครับ
และนี่คือสิ่งที่เราเตรียมให้กับพี่ครับพี่กรุณาหันไปฝั่งนี้ครับอ่าเอามือปิดตาไว้นิดนึงสักครู่นะครับพี่ พี่เสือดำครับนี่คือสิ่งที่ทาง King Power เตรียมให้พี่ครับเชิญครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับ
เสื้อยืดสำหรับเด็กๆหนึ่งร้อยตัวนะครับแล้วก็ลูกตะกร้อหนึ่งร้อยลูก
ครับ ครับ
รวมมูลค่า สามหมื่นสองพัน บาทจาก King Power ครับ
ครับขอบคุณครับ
ผมได้มีการปรึกษากับผู้ใหญ่ King Power ว่าพี่ขอให้คนอื่นนะพี่ไม่ได้คิดถึงตัวเองเลยในขณะเดียวกันเนี่ยพี่ต้องมีค่าใช้จ่ายในการดูแลตัวเองต้องมีวิตามินใช่ไหมครับ
ครับผม
ทุกวันนี้ต้องทานอาหารเสริมเพราะว่าให้ร่างกายแข็งแรงอีกต้องหลายร้อยโรงเรียนเนี่ย
ครับ
ทาง King Power เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นขอมอบทุนให้พี่ดูแลตัวเอง อีกสองหมื่น
ครับผม
บาทเพื่อให้พี่แข็งแรงที่สุดในการทำความฝันให้เป็นจริง
ครับผม ครับ
ให้สมบูรณ์แบบนะครับรวมวันนี้
ครับ
King Power ขอมอบให้กับพี่ ห้าหมื่นสองพัน บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
พี่เสือดำครับขอบพระคุณจริงๆที่พี่มา Super หกสิบ วันนี้นะครับ
ครับ
ถึงแม้ว่าพี่อาจจะมีบางอย่างไม่สมบูรณ์ แต่หัวใจของพี่สมบูรณ์แบบเหลือเกินแล้วก็เป็นต้นแบบของหัวใจที่พวกเราทุกคนยกย่องครับขอบคุณจริงๆครับพี่เสือดำครับขอบคุณครับ
ครับผมครับดีครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อัจฉริยะพันธุ์เก๋าหัวใจทองคำครับพี่เสือดำครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับทุกท่าน
ขอบพระคุณครับ
เก่ง
วันนี้สุด
เก่งมาก
ผมเห็นสองอย่างนะ
ท้ายนะ
อ่า
ผมว่าแกไม่รู้สึกว่าแกขาด
ใช่
กับสองแกมีความสนุกกับทุกความท้าทาย
เพราะแกเห็นแต่สิ่งที่มันเป็นไปได้เต็มไปหมดไง
ครับ
เนี่ยสองคนยนต์ตามช่องจริงๆอะพี่อันเนี้ย
เก่ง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 เลยเก่งโอ้โห
ตอนที่แกพูดถึงการขอรับบริจาคอลูมิเนียมผมรู้สึกว่าแกรู้สึกรู้สึกแกรู้สึกถึงบางอย่างที่อยากจะขอบคุณและอยากจะตอบแทน
ใช่ ใช่
หลังจากบันทึกเทปรายการ พี่เสือดำก็ได้นำลูกตะกร้อพร้อมเสื้อไปส่งมอบต่อให้กับเด็กๆสมกับที่ตั้งใจเอาไว้ครับ
ผมจะเอาสิ่งที่ได้มา เอาไปใช้ในการเดินสายสร้างแรงบันดาลใจมอบให้กับเด็กๆและสานฝันให้กับเด็กๆด้านต่อสู้ชีวิตและก็หันมาเล่นกีฬาเซปักตะกร้อซึ่งผมจะแนะนำเด็กๆเสมอว่ากีฬาทุกชนิดไม่ได้อยู่ที่ร่างกายอยู่ที่จิตใจถ้าเรามีความตั้งใจเรามีความมุ่งมั่น ทุกคนต้องทำได้ดีกว่าผมครับผม
คนคนหนึ่งเคยยืนมองไปบนฟ้าอันกว้างใหญ่ วันเวลาเวียนไปก็ยังมองฟ้าตรงที่เก่า ใครจะมองว่าเราเป็นคนชอบย้ำก็ช่างเขา คงมีดาวบางดาวรอคอยมองซ้ำบ้างใช่ไหม ให้ย้ำมันต่อไป ให้ฝันมันต่อไป
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะพันธุ์เก๋า คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ ห้าพัน บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super หกสิบ ครับ